หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย บ่งบอกความในใจ ที่ดวงตา หากรู้ ว่ารักเจ้ายังหลีกเล้นลง เธอพบจึงพาดวงใจเปี่ยมรักมา แอบอารมณ์ละมุน อุ่นไอรักฉันพา ให้วิญญาณสองเราเรื่อสรา โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยังจึงไม่เห็น มองหา เช้าเย็นไม่พบหา ใจเอ๋ยใจเรา ชอดเคล้าหรือนั้น ปล่อยเรื่องนั้นให้เดินผ่านไป หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยังจึงไม่เห็น มองหา เช้าเย็นไม่พบหา ใจเอ๋ยใจเรา ชั่วคราวหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ่อนในดวงฤทัย อบอุ่นใจสองเรา เรื่อยมา
ร้องเพลงโดยให้ผู้กำกับเป็นคนเล่นดนตรีเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยค่ะ ก็เจอกันเมื่อเช้าครั้งแรกเลยค่ะ
รู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้างครับเคยทันไหมอ่ะเขารู้จักเพลงนี้มาก่อนไหมอ่ะ
หนูทันค่ะ เพราะว่าประมาณ8-9 ปีที่แล้วเคยร้องในรายการประกวดร้องเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นรายการที่ได้เจอกับพี่ชัดด้วยค่ะ
เฮ้ย
ใช่ร้องเพลงนี้เลย
แล้วพี่ชันก็จำไว้ว่าเด็กคนนี้ร้องเพลงนี้ดีก็เลยเอามาเล่นตอนนี้
ใช่ครับเป็นความบังเอิญแหละครับจริงๆแล้ว
โอ้โห ไม่ใช่สิพูดว่าตั้งใจสิ
อ๋อตั้งใจ
ตั้งใจ น้องมายอะไรน้องมาย
ค่ะก็ฟัง demo เป็นที่เป็นเวอร์ชันเสียงอาไอวีคิดค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร้องแบบเป็น special show ในวันนี้ค่ะ เป็นเวอร์ชันแบบว่า together 4EVE สองคนนะคะทุกคนก็ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ
คือถ้ายังไม่เก็บจะเชิญแล้วจะเชิญจำกระจายขึ้นมาร้อง แต่เพื่อนเขาเก็บเปียโนไปแล้วก็เลยเสียใจด้วยนะว่าได้ร้อง มีคนคนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างก็ฝากหนังก็คือคุณชัดฝากหนังให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับ
ได้ครับก็ภาพยนตร์เรื่องคุณชายนะครับก็ เป็นเรื่องที่ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากแล้วก็พยายามแบบทำให้มันดีที่สุดแล้วก็มีสารหลายๆอย่างที่เราอยากจะพูดถึงอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้อะไรเงี้ยครับก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะสร้างความสุขให้กับทุกคนส่งท้ายปีแล้วก็หวังว่าจะได้รอยยิ้มกลับไปเวลาออกจากโรงครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ชัดครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญเรียน ทุกท่านที่มาถ่ายรูปกันนะผมจะเรียกชื่อนะครับผม